สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ทำกินเองง่ายๆ วันนี้เราจะมาทำเมนูผัดมักกะโรนีไก่ไส้กรอกค่ะ ทำง่ายมากๆ ทำอย่างไร ไปเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะมาต้มเส้นมักกะโรนีกันก่อนค่ะ เราก็ตั้งน้ำให้เดือด พอเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็โรยเกลือลงไปค่ะ เล็กน้อยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่เส้นมักกะโรนีลงไปเลยค่ะ หนึ่งร้อยกรัมค่ะ หลังจากนั้นเราก็จับเวลานะคะ ประมาณ เก้า นาทีค่ะ พอครบเวลาแล้วนะคะ เส้นเริ่มนิ่มแล้วนะคะ เราก็จะตักพักไว้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาทอดไส้กรอกกันค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะ เราก็จะใส่ไส้กรอกลงไปเลยค่ะ ประมาณหนึ่งแพ็คค่ะ เราก็จะหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะทอดเขาไปนะคะ ให้มีความสุขสักนิดหนึ่งค่ะ พอเริ่มได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะตักพักไว้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใช้กระทะใบเดิมเลยค่ะ เติมน้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใส่กระเทียมสับลงไปค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ผัดให้เหลืองหอมเลยค่ะ ตามด้วยหอมหัวใหญ่หั่นเต๋าค่ะ ประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ ประมาณสามช้อนโต๊ะค่ะ ผัดให้ไก่สุกเลยนะคะ ผัดไปสักระยะหนึ่งเลยค่ะ พอไก่เริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะกันเขาไว้ขอบๆนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ตอกไข่ไก่ลงไปค่ะ สองฟองค่ะ ก็จะยีเขาสักนิดนึงนะคะ พอไข่เริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะผัดเขารวมกันเลยค่ะ ผัดไปสักระยะหนึ่งค่ะ ตามด้วยไส้กรอกที่เราทอดพักไว้นะคะ ใส่ลงไปเลย ผัดให้เข้ากันอีกครั้งค่ะ ตามด้วยผักสามสีค่ะ ประมาณสามช้อนโต๊ะนะคะ นำไปต้มให้สุกก่อนนะคะ อันนี้ใครไม่มีไม่ใส่ก็ได้นะคะ เราใส่เพื่อเพิ่มสีสันค่ะ ผัดให้เข้ากันสักเล็กน้อยค่ะ ตามด้วยเส้นมักกะโรนีค่ะ ที่เราลวกพักไว้นะคะ ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ ปรุงรสกันค่ะ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันหอยครึ่งหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ ซอสพริกหนึ่งช้อนโต๊ะ และซอสมะเขือเทศสี่ช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้เพื่อนๆสามารถปรับรสได้ตามความชอบเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ พอเข้ากันดีแล้วนะคะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็พร้อมทานแล้วค่ะเพื่อนๆ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ยังไงลองไปทำทานกันดูนะคะ ทำง่ายมากๆเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ